งานลักษณะนี้ให้เลือกเป็นลวดเชื่อมเหล็กเหนียวนะครับด้วยความที่บ้านเป็นโครงสร้างเหล็กมีการให้ตัวได้ตลอดเวลา และต้องการรอยเชื่อมที่แข็งแรงทนการดึงของแรงลมพายุ แล้วก็เหนียวมีความทนทานต่อการแตกร้าว ผมแนะนำให้ใช้เป็นลวดเชื่อมตัวนี้เลยครับ KOBE76 กล่องสีขาวลวดเชื่อมเหล็กเหนียวที่รับแรงดึงได้ถึง 70,000 PSI ลวดเชื่อมตัวนี้นะครับผ่านการทดสอบมาตรฐาน AWS E7016 มาแล้วนะครับรับรองได้ว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับ KOBE76 นะครับก็เป็นลวดเชื่อมที่เหมาะกับงานเชื่อมเหล็กประเภทเหล็กหนาๆงานโครงสร้างงานซ่อมบำรุงเครื่องจักรหรือว่าพวกอุปกรณ์การเกษตรนะครับจากการที่ผมได้ทดสอบการเชื่อมนะครับตัวนี้เราจะต้องใช้ไฟแรงกว่าลวดเชื่อมปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าลักษณะตัวนี้เนี่ยคล้ายๆกับลวด L เหมือนกันนะครับน้ำเหล็กเนี่ยค่อนข้างเหนียวนะครับเชื่อมเป็นเกล็ดได้ง่ายเลยนะครับKOBE76 เนี่ยสามารถเชื่อมได้ทุกท่าเลยนะครับตัวน้ำเหล็กเนี่ยจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับก็จะทำให้เชื่อมง่ายในท่าแนวตั้งด้วยนะครับส่วนควันก็ค่อนข้างน้อยนะครับก็เป็นลวดเชื่อมสำหรับงานโครงสร้างเหล็กหนาๆเลยนะครับผมอาจจะไม่เหมาะกับเหล็กบางนะครับสำหรับงานโครงสร้างบ้านน็อกดาวน์แบบนี้นะครับมั่นใจได้เลยครับKOBE76 เอาอยู่แน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวลมไม่ต้องกลัวรอยแคร็กรอยแตกรอยเชื่อมนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยครับผมหรือไม่ก็เข้าไปดูได้ที่เพจโกเบโก้ไทยแลนด์ครับ